44ครับ ข้อนี้เรื่องของการคำนวณนะครับ เกี่ยวกับปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าข้อนี้เน้นไปที่เรื่องของการดุลสมการรีดอกซ์นะครับ โดยที่ 2 สมการที่เอามาครับ เป็นสมการที่ใช้วิธีในการดุลไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เราดูสมการแรกก่อนครับ เขาบอกไว้ชัดเจนนะว่า 2 สมการนี้ยังไม่ดุลนะครับ และตรงนี้เนี่ยเป็นสมการรีดอกซ์ครับ เพราะว่ามีทั้งการที่เลขออกซิเดชันนะครับลดลงแล้วก็มีตัวที่เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างนี้แสดงว่ามีการให้ได้รับอิเล็กตรอนครับ จัดว่าเป็นสมการรีดอกซ์นะ เรามาดูตัวนี้ครับ เวลาดูสมการรีดอกซ์เนี่ยพยายามมองหานะครับพวก transition ไว้ก่อนครับ เพราะว่า transition เนี่ยสามารถมีเลขออกซิเดชันได้หลากหลายนะครับ อย่างตรงนี้ครับแมงกานีสเนี่ยแมงกานีสครับในสารนี้นะครับแมงกานีสจะมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ครับ ออกซิเจนเนี่ยครับ-2เสมอใช่ไหมมี2ตัวก็เป็น-4นะครับ ดังนั้นถ้าจะอยู่เป็นสารประกอบได้เนี่ยแมงกานีสครับต้องมีเลขออกซิเดชันเป็นบวก4นะโอเคนะครับ เรื่องการมองเลขออกซิเดชันตรงนี้เป็นพื้นฐานอยู่นะ แมงกานีสครับตรงนี้เลขออกซิเดชันบวก4ทีนี้มาดูที่ฝั่งผลิตภัณฑ์ครับ ฝั่งผลิตภัณฑ์นะครับคลอรีนเนี่ยเลขออกซิเดชัน-1ครับมี2ตัวก็เป็น-2ใช่ไหมดังนั้นแมงกานีสครับจะต้องเป็นบวก2นะครับรวมกันจะได้เป็น0พอดีนะ จะเห็นครับว่าแมงกานีสเนี่ยครับมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันจากบวก4เป็นบวก2นะครับ ดังนั้นอย่างนี้เนี่ยถือว่าเลขออกซิเดชันครับมีการลดลงนะลบไป2ครับ โอเคนะครับ อันนี้แมงกานีสนะครับเลขออกซิเดชันลดลง ทีนี้มาดูอีกตัวนึงครับก็คือคลอรีนครับคลอรีนที่ส่วนนี้นะครับคลอรีนตรงนี้เนี่ยเลขออกซิเดชันเป็น-1นะครับอยู่กับไฮโดรเจนใช่ไหมส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับอันนี้ปกตินะ แต่ว่าตัวนี้ครับคลอรีนที่อยู่เป็นก๊าซอิสระเนี่ยจะมีเลขออกซิเดชันเป็น0นะครับ อันนี้มัน0นะ จะเห็นครับว่าตัวคลอรีนเนี่ยครับคู่นี้กับคู่นี้นะ มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันครับจาก-1เป็น0นะครับ อย่างนี้เรียกว่าเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นมา1ครับ โอเคไหมจาก-1เป็น0เนี่ยก็แสดงว่าเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นมา1นะครับ เวลาดุลครับขั้นแรกเนี่ยพอเราเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของเลขออกซิเดชันแล้ว ให้เราเอาค่าที่เปลี่ยนแปลงตัวนี้ครับมาคูณไขว้กันครับ เอาตัวเลขตรงนี้นะครับมาคูณไขว้กันนะ อันนี้ครับไปอยู่ที่ตัวนี้แทนสลับกันครับ อันนี้เลข1ส่วนนี้ครับไม่ต้องสนใจเครื่องหมายนะ เพราะว่าเครื่องหมายเนี่ยเป็นการบอกเฉยนะครับว่ามีการเสียหรือว่ามีการได้อิเล็กตรอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลบเนี่ยก็แสดงว่ามีการได้รับอิเล็กตรอนนะ อิเล็กตรอนเป็นประจุลบใช่ไหมแต่ว่าเวลาคูณไขว้นะครับไม่ต้องสนใจเครื่องหมายก็ได้ครับ สนใจแค่ว่าจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ อันนี้-2ก็แสดงว่าจำนวนอิเล็กตรอนมีการเปลี่ยนแปลงไป2ครับ ตรงนี้ก็ใส่เลข2ก็พอครับ เห็นไหม โอเคนะครับ สมการเคมีนะครับ ไอตัวเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องหมายลบอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่แค่ตัวเลข2เข้าไปนะ ทีนี้ครับพอคูณไขว้เสร็จเนี่ยเราก็มาดุลสมการต่อครับต่อจากการที่เราคูณไขว้ตรงนี้เลยนะครับ จากตรงนี้ครับจะเห็นว่าในส่วนของแมงกานีสนะครับตรงนี้ฝั่งนี้แมงกานีส1ฝั่งนี้แมงกานีส1อันนี้ก็โอเคนะครับสำหรับแมงกานีสนะแล้วก็มาดูส่วนของคลอรีนครับคลอรีนตรงนี้ไหมครับอันนี้คลอรีน2ใช่ไหมอันนี้คลอรีน2นะอันนี้คลอรีน2ครับแต่ว่ามีตรงนี้ครับอีก2แสดงว่ายังไงครับแสดงว่านะครับจะต้องมีการใส่ตรงนี้ครับเป็น4นะครับตรงนี้นะใส่เป็นเลข4แทนครับจะได้ดุลกันได้ครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าคลอรีนตรงนี้4ใช่ไหมฝั่งซ้าย4ฝั่งขวาก็4แล้วครับแล้วก็ออกซิเจนครับออกซิเจนเนี่ยฝั่งนี้มี2นะครับอันนี้ควรจะใส่2ไปข้างหน้าครับ ออกซิเจนก็จะครบ2ทั้ง2ฝั่งนะแล้วมาดูไฮโดรเจนอันนี้ไฮโดรเจน4ครับอันนี้ก็ไฮโดรเจน4เหมือนกันครับแสดงว่าตรงนี้ดุลแล้วนะครับตรงนี้เป็นเลขสัมประสิทธิ์ที่ดุลเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะครับแต่ว่าข้อนี้ต้องใช้อีกสมการด้วยครับเราก็มาดุลสมการนี้ต่อครับซึ่งสมการนี้เนี่ยก็จัดว่าเป็นสมการรีดอกเหมือนกันนะครับแต่ว่าพิเศษหน่อยครับก็คือตัวนี้เนี่ยตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะครับมีแค่คลอรีนตัวเดียวครับเมื่อกี้เนี่ยมีทั้งแมงกานีสกับคลอรีนใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้คลอรีนตัวเดียวครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะครับเราดูครับว่าคลอรีนตัวเดียวเนี่ยเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับสังเกตดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัวนี้นะครับคลอรีนเป็น-1ใช่ไหมอันนี้เป็น-1นะ แล้วก็มาดูอีกสารหนึ่งครับอีกสารหนึ่งตรงนี้เป็นไงครับออกซิเจนเนี่ยครับอย่างที่บอกไปว่าออกซิเจนเนี่ยมักจะเป็น-2เสมอนะครับข้อ3ใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้เนี่ยเป็น-6นะครับ-6นะ แสดงว่าตรงนี้ครับรวมกันเนี่ยมันควรจะได้เป็นบวก6ครับโซเดียมนะครับบวก1อยู่แล้วดังนั้นคลอรีนนะครับควรจะเป็นบวก5ครับคลอรีนก็มีเลขออกซิเดชันได้หลากหลายนะอันนี้ครับคลอรีนเป็นบวก5อันนี้เป็น-1จะเห็นว่าคลอรีนเนี่ยมีทั้งการที่ได้รับอิเล็กตรอนแล้วก็การที่สูญเสียอิเล็กตรอนนะครับฝั่งนี้ครับคลอรีนเนี่ยเลขออกซิเดชันเป็น0ครับเป็นก๊าซอิสระนะ ดังนั้นจะเห็นครับว่าคลอรีนนะครับมันมีทั้งส่วนที่เลขออกซิเดชันลดลงครับก็คือตรงนี้เห็นไหมจาก0เนี่ยเป็น-1นะครับลดลงไป1ครับ กับอีกสารหนึ่งครับที่เป็นคลอรีนครับที่เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นครับอันนี้จาก0เป็นบวก5นะครับสังเกตดูนะมีบวก5กับ-1นะครับอันนี้คือลดลงอันนี้คือเพิ่มขึ้นครับจาก0เป็นบวก5โอเคครับก็มีทั้งตัวที่เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นนะครับ ได้ออกมาในลักษณะอย่างนี้ครับอย่างนี้ก็ยังนับเป็นสมการรีดอกอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเวลาการดุลเนี่ยครับมันจะไม่เหมือนสมการบนครับสมการบนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน2ตัวใช่ไหมแต่คราวนี้มีตัวเดียวครับที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันทั้งเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงนะหลักการดุลจะเป็นอย่างนี้ครับเราจะไปใส่ตัวเลขนะครับที่อีกฝั่งหนึ่งของสมการครับเมื่อกี้เนี่ยเวลาคูณไขว้นะครับมันเป็นสารที่อยู่ฝั่งเดียวกันใช่ไหมคูณไขว้นะครับเป็นสารอยู่ฝั่งเดียวกันแต่คราวนี้ตัวเลขที่จะใส่ครับเราจะไปคูณไขว้ที่อีกฝั่งหนึ่งครับอย่างนี้ครับไอตัวที่บวก5เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับคือตัวนี้ใช่ไหมจาก0นะครับเป็นบวก5ครับอันนี้ครับเป็นตัวที่คลอรีนเนี่ยเลขออกซิเดชันเป็นบวก5นะครับเราจะไม่ใส่เลข5ครับที่ตัวนี้จะไปใส่ที่อีกตัวหนึ่งครับจะได้เป็นการคูณไขว้นะเห็นไหมเอาบวก5นะครับไปใส่อีกตัวหนึ่งครับที่เป็น-1แทน ส่วนไอ้เลข-1ตรงนี้ครับเราจะใส่เลข1เข้ามาเนี่ยเข้าไปที่ตัวบวก5แทนครับสลับกันอย่างนี้นะ โอเคนะครับอันนี้ครับเป็นลักษณะการดุลสมการอีกแบบหนึ่งนะครับในกรณีที่ตัวที่ให้อิเล็กตรอนกับรับอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นตัวเดียวกันครับเราจะมีหลักการคูณไขว้นะครับเอาตัวเลขเนี่ยไปคูณไขว้ที่สารอีกฝั่งหนึ่งแทนนะโอเคนะครับอันนี้คือลักษณะของการคูณไขว้ครับแต่คูณไขว้เสร็จแล้วก็ต้องมาดุลสมการต่อครับโอเคนะครับใส่เลขเสร็จแล้วก็ต้องดุลสมการต่อนะลองเช็คดูครับเริ่มเช็คจากส่วนไหนก่อนดีครับเช็คจากโซเดียมก่อนก็ได้ครับโซเดียมนะโซเดียมตรงนี้5บวกตรงนี้1ครับดังนั้นตรงนี้ต้องใส่เลข6ครับโซเดียมเป็น6นะ ตรงนี้โซเดียมเป็น6แล้วครับ แล้วคลอรีนล่ะคลอรีนฝั่งนี้6ครับฝั่งนี้6ฝั่งนี้เป็นไงครับฝั่งนี้มีแค่2นะครับมันน้อย2อยู่นะดังนั้นต้องใส่3ไปข้างหน้าครับจะได้เป็น6โอเคไหมตอนนี้โซเดียมกับคลอรีนก็มีการดุลเรียบร้อยครับเรามาดูในส่วนของออกซิเจนครับออกซิเจนเป็นไงครับฝั่งนี้เป็น6นะครับอันนี้เป็น6นะอันนี้6ตรงนี้ล่ะตรงนี้3อันนี้1ครับแสดงว่าควรจะใส่3ไปข้างหน้าตรงนี้ครับโอเคไหมออกซิเจนจะได้เป็น6นะครับโอเคนะนี่3นี่3ครับเป็น6แล้วนะต่อมาสุดท้ายครับไฮโดรเจนไฮโดรเจนนึงไหมครับตรงนี้เป็น6นะอันนี้ล่ะอันนี้ก็เป็น6เรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้คือสมการดุลแล้วนะครับจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสมการทั้ง2ตัวดุลเรียบร้อยแล้วครับการดุลอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของการรีดอกนะก็ลองไปทบทวนกันดูนะครับ ทีนี้มาดูโจทย์นะครับโจทย์ถามว่าต้องใช้ MnO2 กี่กรัมจึงจะให้แก๊สคลอรีนที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ 1.5 โมลโอเคครับไอการถามแนวเนี้ยครับเราไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับว่าคลอรีนเนี่ยปริมาณสารที่ได้เป็นเท่าไหร่ครับเราสามารถมีการเปรียบเทียบนะครับเทียบปริมาณสารเนี่ยเชื่อมกันครับระหว่าง MnO2 กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้โดยตรงเลยครับแม้ว่ามันจะอยู่คนละสมการกันนะเห็นไหม MnO2 เนี่ยอยู่แค่สมการนี้โซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่สมการนี้นะครับแต่ว่ามันมีตัวเชื่อมอยู่ครับก็คือคลอรีนครับคลอรีนเนี่ยครับเป็นตัวที่ไปเชื่อมได้ครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากสมการนี้แต่เป็นสารตั้งต้นของสมการนี้นะครับเราสามารถใช้หลักการดุลสมการอย่างต่อเนื่องได้ครับใช้หลักการนะครับดุลสมการอย่างต่อเนื่องนะหลักการดุลสมการอย่างต่อเนื่องนะครับจะใช้ได้เมื่อมีสารที่เป็นตัวเชื่อมระหว่าง2สมการครับก็คือคลอรีนใช่ไหมกรณีนี้คือคลอรีนนะขั้นแรกครับก่อนจะทำการดุลสมการอย่างต่อเนื่องเนี่ยต้องทำให้สัมประสิทธิ์นะครับของตัวเชื่อมนะครับคลอรีนตรงนี้เนี่ยมีสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเท่ากันทั้ง2สมการครับอย่างนี้เนี่ยสัมประสิทธิ์ครับด้านหน้าคือ3ใช่ไหมแต่นี่คือ1นะครับเราควรคูณ3ตลอดครับคูณ3ตลอดที่สมการนี้นะเพื่อให้สัมประสิทธิ์ด้านหน้าของมันเนี่ยเหมือนกันนะครับอันนี้คูณ3ตลอดเลยครับ อันนี้ก็เป็น4 32ใช่ไหม อันนี้เป็น3อันนี้3 2 6ครับและตรงนี้ก็เป็น3ครับสำคัญคือตรงนี้นะครับคราวนี้จะเห็นครับว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันแล้วครับพอเหมือนกันนะครับเราสามารถเอาสารเนี่ยครับของ2สมการเนี่ยมาเทียบปริมาณสารได้เลยครับเราดูนะอย่างนี้เนี่ยเป็นการเทียบใช่ไหมครับ MnO2 กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับสามารถจับมาเทียบกันได้เลยครับระหว่างตัวนี้ กับตัวนี้ครับ โอเคไหม โดยจะเอาเลขสัมประสิทธิ์นะครับที่เรามีการคูณ 3 ตลอดแล้วเนี่ยมาเทียบกันนะ อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าจะเทียบนะครับ ปริมาณ MnO2 กับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยถ้าจะเทียบครับปริมาณสารนะครับ เทียบโมลนะจากสมการนะครับ อันนี้ต้องเป็นเศษ1ส่วน3โมลของ MnO2 ครับ จับเท่ากับนะครับ อันนี้สัมประสิทธิ์ด้านหน้าคือ 6 ใช่ไหมก็เป็นเศษ1ส่วน6โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ สามารถเอามาเทียบกันได้อย่างนี้เลยนะครับ เมื่อมีการดุลสมการอย่างต่อเนื่องนะคำว่าดุลสมการอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือให้สารที่เป็นตัวเชื่อมนะครับ มันมีเลขสัมประสิทธิ์เท่า ๆกันครับ ถ้าทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถจับ 2 ตัวนี้มาเทียบกันได้เลยครับโอเคนะ คราวนี้ก็ง่ายๆแล้วครับคำนวณตามปกติได้เลยครับ อันนี้ตัดกันได้ใช่ไหมอันนี้เป็นเศษ1ส่วน2นะ โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็บอกมาแล้วครับคือ 1.5 โมลครับ อันนี้แทน 1.5 ได้เลย 1.5 หาร 2 ครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ได้ 0.75 ใช่ไหมฝั่งนี้คิดเลขได้ 0.75 นะ แล้วก็โมลครับของ MnO2 เนี่ย เราสามารถใช้สูตรโมลเท่ากับ มวลนะครับ มวลหารด้วยมวลโมเลกุลครับเขียนไหมเพราะก็ถามหากรัมนะครับถามหาปริมาณมวลที่มีหน่วยเป็นกรัมนะ ก็ต้องใช้สูตรโมลเท่ากับมวลหารด้วยมวลโมเลกุลนะครับ จะได้สามารถคิดน้ำหนักมาได้ครับ อันนี้ก็แทนเลยครับ มวลยังไม่รู้ก็ติดไว้นะครับ ติด G ไว้นะ ส่วนมวลโมเลกุลครับ Mn ครับแมงกานีสเนี่ย มวลตอนเท่ากับ 55 นะครับ 55 นะ ออกซิเจน 2 ตัวครับ 16 2 3 2 ครับ อันนี้เป็น 55บวก32 นะ คิดเลขออกมาไม่ยากครับ จะได้มวลนะครับ ได้มวลออกมานะ มวลเนี่ยจะอยู่ที่ 65.2 ครับ เอาทศนิยมตำแหน่งเดียวใช่ไหม อันนี้ก็เป็นคำตอบได้เลยครับ 65.2 นะ ตอบข้อ 2 ครับ โอเคนะครับ ข้อนี้เนี่ยเรื่องของการดุลสมการต่อเนื่องนะครับ หลายคนเข้าใจดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าเรื่องดุลสมการรีดอกเนี่ยหลายคนอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะครับ ลองไปทบทวนกันดูนะ เกี่ยวกับการดุลสมการรีดอกครับ ข้อนี้เนี่ยมีการดุล 2 แบบเลยนะครับ แบบที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเจน2ตัว กับเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเจนแค่ตัวเดียวนะครับ ลองไปทวนวิธีการดุลกันมาอีกทีนะ 45 ครับ ข้อนี้ครับเป็นการเช็ควิธีการนำเรื่องของกฎอะโวกาโดมาใช้นะครับ เรามาดูครับสิ่งหนึ่งที่โจทย์นี้เนี่ยบอกนะครับว่าเราสามารถใช้กฎอะโวกาโดได้เนี่ยคือ มีการบอกเขาว่าที่อุณหภูมิและความดันคงที่นะครับ อุณหภูมิและความดันคงที่เนี่ยหมายถึงว่าในภาวะนี้ครับแก๊สต่างๆที่อยู่ในสมการเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่อยู่ในสภาวะอุณหภูมิและความดันเท่ากันนะครับโอเคไหมความหมายเป็นอย่างนี้นะ เราดูกันครับ สารตั้งต้นเนี่ยครับมีแก๊ส2ตัวคือ x ห้อย2ตรงนี้ครับตัวนี้นะ แล้วก็ y ห้อย3ครับ อันนี้ทำปฏิกิริยาพอดีกันใช่ไหมแล้วก็ได้แก๊ส Z ออกมาครับ เขาบอกว่าได้แก๊ส Z ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวนะครับ แสดงว่า Z ตัวนี้ครับสามารถเขียนสูตรได้นะครับเป็น x ครับ แล้วก็ y เพียงแต่ว่ายังไม่รู้นะครับว่า z เนี่ยตัว x เนี่ยครับสารประกอบของมันเนี่ยห้อยอันเลขอะไรอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่รู้นะก็ติด x ไว้นะครับ ส่วน y ตรงนี้ก็ยังไม่รู้ครับว่าจะเป็นเลขห้อยอะไรนะครับ ในสูตรนะก็ติดเป็น y เล็กไว้ครับ โอเคนะครับ อันนี้คือสูตรของ z ที่เราเขียนไว้ได้คร่าวๆนะ ทีนี้ถ้าเราจะรู้ครับว่าจะเขียนนะครับ z เนี่ยออกมาเป็นสูตรได้ยังไงนะครับ เราต้องลองดุลสมการก่อนครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะดุลสมการนะครับ ไม่สามารถเอาเลข 2 มาใส่ไว้ตรงนี้กับเลข3นะครับมาใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ครับว่าสมการตรงนี้เนี่ยเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าตรงนี้เป็นเลขที่ดุลแล้วหรือยังนะครับ แบบนี้จะเช็คยังไงครับ จะเช็คยังไงว่าสมการตรงนี้เนี่ยเราจะดุลยังไงครับ เพราะว่าเกิดดุลแล้วเนี่ยจะได้สามารถเขียนสูตรนะครับ เขียนเลข x กับ y ตรงนี้ได้ ขั้นแรกครับเรามาดูสิ่งที่เขาให้มาก็คือ x ห้อย2เนี่ยครับเขาบอกว่ามีปริมาตร 30 ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหม แล้วก็ y ห้อย3ครับ10 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็บอกไว้ด้วยนะครับว่า z เนี่ยผลิตภัณฑ์นะครับได้ออกมา 30 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ โอเคนะครับ อันนี้คือให้ออกมาเป็นปริมาตรใช่ไหมบอกปริมาณสารออกมานะครับในรูปของปริมาตรนะ จากข้อมูลตรงนี้นะครับ สามารถบอกสัดส่วนปริมาตรครับ ลองทอนเป็นเลขสัดส่วนอย่างต่ำดูครับ อันนี้ 30 ใช่ไหมอันนี้ 30 นะครับ พี่ทอนเป็น 3 ครับ อันนี้ 10 ครับ 10 เนี่ยทอนเป็น 1 ได้ใช่ไหมทำเป็นสัดส่วนอย่างต่ำนะ 30 ต่อ 10 นะครับ ก็เป็น 3 ต่อ 1 อันนี้ครับ 30 ก็ทอนเป็น 3 ครับ ทำไมต้องทำเป็นเลขสัดส่วนอย่างต่ำครับ เพราะว่าตามกฎอาโวกาโดรนะครับ เมื่อข้อนี้เนี่ยบอกเงื่อนไขมาให้ครับว่าอุณหภูมิและความดันคงที่นะครับ แสดงว่าสามารถเอาสัดส่วนของปริมาตรตรงนี้มาใส่เป็นเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าสมการได้เลยครับ พอเราตัดเลขนะครับ ปริมาตรเนี่ยเป็นสัดส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ เอาตัวเลขตรงนี้ที่ตัดมาแล้วเนี่ยครับ ไปใส่เป็นเลขสัมประสิทธิ์ได้เลยครับ อันนี้เป็นการใช้หลักของกฎอาโวกาโดรนะ โอเคนะครับ อย่างนี้จะเป็นสมการที่ดุลเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับว่าไม่ต้องคิดซับซ้อนเลยนะครับ ลองดูเงื่อนไขครับว่าเขาให้ปริมาตรมาอย่างนี้เนี่ย แล้วเงื่อนไขของกฎอาโวกาโดรก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ที่อุณหภูมิและความดันคงที่ครับ ก็สามารถใช้หลักการตรงนี้ครับ ตัดจำนวนปริมาตรเนี่ยเป็นสัดส่วนอย่างต่ำแล้วก็เอาเลขสัดส่วนอย่างต่ำเนี่ยครับ เป็นเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าสมการได้เลยครับ ตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขของสมการที่ดุลแล้วนะ โอเคนะครับ เราก็มาดูครับว่าตรงนี้เนี่ยสูตรของมันควรจะเป็นไงครับ x ตรงนี้นะครับควรจะเป็น 2 นะครับ เป็น 2 นะ ดูดีนะครับ อันนี้เนี่ยด้านหน้ามันมีเลขสัมประสิทธิ์อยู่นะ เป็น 3 จริงไหมดังนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยควรจะเป็น 2 ครับ เพราะว่า2คูณ3เนี่ยจะได้เท่ากับ 6 พอดี ซ้ายขวาก็จะดุลเท่ากันนะ อันนี้ครับ3คูณ2ได้ 6 อันนี้ครับใส่ตรงนี้เป็น 2 แล้วคูณกับด้านหน้าก็จะเป็น 6 เท่ากันนะครับ อันนี้คือตัว x เนี่ยดุลแล้วครับ ส่วนตัว y ครับ ตัว y ตรงนี้ก็ควรจะเป็น 1 นะครับ 1 นะ เพราะว่าเลขห้อยตรงนี้เลข 1 ครับ คูณกับ 3 ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 3 ครับ ซ้ายขวาก็จะได้เท่ากันนะ โอเคครับ อย่างนี้ก็สามารถเขียนสูตรได้นะครับ ว่าตัวนี้เนี่ย x ควรจะห้อย 2 แล้วก็ y ครับควรจะห้อยเป็น 1 นะครับ โอเคนะ อันนี้คือสาร z ครับ ตัวข้อไหนครับ ตรงกับข้อ 3 นะครับโอเคนะ ข้อนี้เกิดว่าเข้าใจหลักการนำกฎอาโวกาโดรมาใช้เนี่ย ก็จะเป็นข้อที่ไม่ยากเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่ Fanpage MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวท แล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT 2นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับ ภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทาง Fanpage นะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ